วันนี้เรามาปักเบ็ดกันนะฮะ ดูดิจะได้ตัวไหมฮะ
ตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้เฮ้ย ได้ตัวแล้ว เฮ้ยเขียด ได้ตัวแล้วครับท่านผู้ชม ได้ตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ใหญ่ด้วยครับใหญ่ด้วย โอ้ย ไอช่อน ไอช่อนครับท่านผู้ชม
ไม่รอดแน่หนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ จับ ได้ไหม เฮ้ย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  เดี๋ยวถือ
ไม่รอดแน่
โอ้โหท่านผู้ชม ดูช่อนโอ้ยไซโลได้ครับ
ดิ้นจังครับ
ดิ้นจังครับ โหเฮียมันงงจังเลย นี่ครับวิธีเกี่ยวเขียดครับนี่
นี่นะครับผมเกี่ยวแค่นี้พอเบ็ดดัดๆปลาช่อนชอบ
ชอบครับ โอ้โหเต็มมือเต็มไม้เลยครับ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม เฮ้ยเฮ้ยได้ปลาได้ปลาได้ปลา ได้ปลา ได้ปลาอีกแล้ว ช่อน เยอะดีนะไอ้เฮียพันแล้วพัน
กูไม่ได้ปล่อยไว้นะเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เต็มไม้เต็มมือเลย เฮ้ยที่ใส่ไม่ได้มาอีก
กูไม่ได้ปล่อยไว้นะเนี่ยปลาช่อนเนี่ย
โอ้โห สุดยอดครับโอ้โหสุดยอดเลยสองตัวแล้ว
สี่ตัวแล้วครับเบ็ด
สี่ตัวแล้ว
10 คัน หาเขียดก่อนหาเขียด
ใส่ป๊อกป๊อก